คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามจัดงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมและงานวิจัยคณะพยาบาล ซึ่งภายในงานมีผลงานนวัตกรรมและผลงานวิจัยต่างๆ ที่มีความน่าสนใจหลากหลายมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูผลงานของเพื่อนๆจากคณะพยาบาลกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
ก็ปีนี้เราก็มี นโยบายในการที่จะเน้นในเรื่องของงานวิจัย เพราะว่านักศึกษาเราก็ได้ทำงานวิจัยกับนวัตกรรมไว้เยอะ แล้วเราก็ได้เชิญสถาบันต่างๆเข้ามาร่วมนะคะ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในระหว่างศิษย์พยาบาลนะคะ แล้วก็ศิษย์เก่าที่มาเนี่ยก็จะได้มีการกระตุ้น เพราะเมื่อสำเร็จการศึกษาออกไปแล้ว งานวิจัยยังต้องมีความสำคัญอยู่ ในการที่จะสร้างงานพยาบาลให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักเรียน แต่ว่าเมื่อไปทำงานที่สถานบริการเนี่ยมันก็จะมีสิ่งท้าทายมากมายที่จะมาทำวิจัย เราก็ต้องการจะกระตุ้นให้ศิษย์เก่าเนี่ยได้สร้างผลงานวิจัยด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกมีความประทับใจนะครับที่ได้เห็นพยาบาลไทยเนี่ยมีนวัตกรรมที่ จะพัฒนาการให้บริการผู้ป่วยได้ดีขึ้นนะครับโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆที่ ทันสมัยนะครับรวมทั้งภูมิปัญญาพื้นบ้านด้วยเพราะฉะนั้นผมเองก็คิดว่าโครงการเช่นนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่สร้างความร่วมมือระหว่างพยาบาลในหลายๆสถาบันและผมเองผมคิดว่า ในอนาคตนั้นก็อยากจะเห็นทาง ศาสตร์ทางด้านการพยาบาลเนี่ยร่วมมือกับศาสตร์ทางด้านอื่นๆไม่ว่าทางด้าน วิศวกรรมศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเพื่อให้เราสามารถบริการผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ
สำหรับงานในครั้งนี้เป็นการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมและผลงานวิจัยของคณะพยาบาลจากหลากหลายมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราไปดูผลงานในแต่ละบูธกันค่ะ
เป็นกล่องอุ่นไอรักครับผมส่งเสริมพัฒนาการครับที่มาที่ไปนะครับก็คือจากการได้ขึ้นฝึกปฏิบัตินะครับในหอผู้ป่วย เด็กและวัยรุ่นนะครับผมก็จะได้ทราบปัญหาถึงเกี่ยวกับการมีความไม่พร้อมเพรียงของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการควบคุมอุณหภูมิเด็กรวมทั้งการเคลื่อนย้ายเด็กด้วยครับผมส่วนของตัวควบคุมอุณหภูมินะครับก็จะมีในจะมีสามส่วนครับก็คือส่วนของกล่อง ก็คือจะออกแบบให้มีความเหมาะสมสำหรับเด็ก และก็ขนาดที่เหมาะสมสำหรับเด็ก และก็ในส่วนที่สองก็คือส่วนของตัวควบคุมอุณหภูมิครับผม ซึ่งจะมีแผงให้อุณหภูมินะครับ โดยจะมีหลอดไฟทางสแตนประมาณ สิบแปด หลอดนะครับ ซึ่งเป็นตัวให้ความร้อนที่มีการแผ่รังสีออกมาในรังสีอินฟราเรดครับผม แล้วก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็คือจะสามารถตั้งอุณหภูมิที่พอเหมาะกับเด็กคลอดก่อนกำหนดได้ครับ ในส่วนที่สามก็คือส่วนของเสียงเพลงนะครับ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการก็จะเป็นเพลงที่ผ่านการวิจัยมาแล้วครับว่าอยู่ในระดับความถี่ที่เหมาะสมสำหรับพัฒนาการของเด็กทารกครับผม
ก็คือนวัตกรรมชิ้นนี้เป็นนวัตกรรมสำหรับเด็กช่วงวัยศูนย์ถึงสองปีอะค่ะก็คือเด็กในช่วงวัยนี้จะเป็นช่วงวัยที่ต้องได้รับการส่งเสริมทางด้านพัฒนาการนะคะก็คือทางเราก็เลยจะทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมนวัตกรรมทางด้านพัฒนาการของเด็กในช่วงวัยนี้ค่ะก็คือจะส่งเสริมทั้งทั้งสี่ด้านคือด้านร่างกายสังคมอารมณ์และสติปัญญานะคะและทางด้านอารมณ์ก็คือเบาะจะมีเม็ดโฟมอะค่ะสำหรับนวดตัวของเด็กไปด้วยอะค่ะแล้วก็ทางด้านสติปัญญาก็คือจะมีรูปทรงเลขาคณิตนะคะแล้วข้างในก็จะมีแบบเป็นเสียงกรอบแกรบนี่ค่ะเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงต่างๆค่ะแล้วก็เรื่องรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยด้วยค่ะ
ดีค่ะ อันนี้ก็คือนวัตกรรมที่ชื่อว่าเครื่องตรวจจับความสะอาดของมือค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยค่ะ เครื่องนี้ใช้หลักการทำงานของหลอดไฟ black light ในการตรวจสอบสิ่งสกปรกหรือว่าเชื้อโรคที่อยู่บนมือไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือ เวลายืนหน้ากล่องในระยะ สามสิบเซนติเมตรเราจะมีเซ็นเซอร์ทำให้ไฟสามารถติดได้เอง แล้วก็เดินเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ส่องมือเข้าไปบริเวณด้านล่าง แล้วก็ดูความสกปรกนะคะ ผ่านตรงช่องนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการดูก่อนที่จะล้างมือ แล้วก็สังเกตบริเวณที่มีการสะท้อนแสงขึ้น ดังเช่นจะมีคู่มือให้ดูค่ะ ก็คือผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบ ผลของการล้างมือเนี่ยได้ด้วยตนเองค่ะ ในเมื่อในกรณีที่ไม่มีผู้ให้คำแนะนำก็สามารถทำได้เอง และหลังจากนั้นก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ hand rub ค่ะ แล้วก็ส่องดูอีกครั้งว่าสะอาดหรือยัง การล้างมือที่ดีควรจะครบ หก ขั้นตอนค่ะ
ผลงานชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า Navy Music Pillow สองพันสิบสาม ค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือนะคะ ค่ะทางเราเนี่ยนะคะก็มีแนวคิดที่ว่าการพยาบาลผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะจำเป็นที่จะให้การพยาบาลด้านจิตใจของเขาเป็นหลักนะคะ จะดีกว่าไหมถ้าเราเนี่ยสามารถ จำกัดขอบเขตของการได้ยินได้ เพียงแค่ผู้ใช้ คนเดียวเท่านั้นที่สามารถได้ยินได้นะคะ เพื่อเป็นการลดนะคะ การกระทบกระทั่งหรือว่าการรบกวนกันของบุคคล ในส่วนนี้เราก็เลยตอบโจทย์ของ ความแตกต่างระหว่างบุคคลที่เราคำนึงถึงเป็นการพยาบาลเป็นหัวใจหลักของของทางเรานั่นเองค่ะ
การพัฒนาสายรัดห้ามเลือดครับผม คือโดยปกติแล้วเนี่ย สายรัดห้ามเลือดเนี่ยเราต้องใช้เหมือนกับใช้สองคนในการในการรัดห้ามเลือดนะครับ คือโดยโดยปกติทั่วไปเนี่ยในการในการรัดห้ามเลือดเนี่ย เราก็จะคล้องเข้ามาในลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็จะจะต้องใช้อีกคนหนึ่งช่วยช่วยในการดึง ทีเนี้ยของเครื่องกลเราพัฒนาโดยการที่ว่า สามารถหมุนโดยการที่จะล็อก ล็อกเพื่อที่จะให้สายรัดเนี่ยแน่นขึ้น สามารถห้ามเลือด ในวินาทีฉุกเฉินได้นะครับ ก็จะสามารถล็อกได้ลักษณะนี้ ก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ ทีนี้เวลา โอเค เวลาเราจะปลดออกจะคลายออกก็สามารถคลายได้ทันทีก็คือจะมีตัวปลดล็อกอยู่ตรงตรงช่วงแขนเนี่ยครับ ก็สามารถปลดล็อกได้เลย นะครับ อ่า ปลดล็อกได้ทันทีครับผม
ค่ะก็สำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะเราก็ทำให้กับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุนะคะก็จะมีการทำงานของอวัยวะต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆ ในร่างกายลดลงค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเป็นโรคเรื้อรังอะค่ะ ก็จะมีอาการเกี่ยวกับขาบวมแล้วก็ปวดเมื่อยค่ะค่ะ แล้วก็จากที่เราเคยทดลองใช้กับผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเนี่ยอาการเกี่ยวกับการบวมอะค่ะก็จะบรรเทาลงแล้วก็ทุเลาลงอะค่ะแล้วก็ผู้สูงอายุก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานของเพื่อนๆจากคณะพยาบาลศาสตร์ถือว่าเป็นผลงานนวัตกรรมและงานวิจัยที่นำมาพัฒนาและประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะภายในงานยังมีการบรรยายพิเศษจากวิทยากรต่างๆมาให้ความรู้เกี่ยวกับการพยาบาลอีกด้วยไปดูกันต่อเลยค่ะ
อย่างตัวฉันเอง ถ้าคิดที่จะทำวิจัยเรื่องหนึ่ง หนึ่งฟัง ฟังในที่นี้ก็คือลองฟังผู้ที่เขาเคยทำวิจัยมาก่อน ผู้ที่มีประสบการณ์หรือมีความเชี่ยวชาญในการวิจัย ฟังเขาดูซิเขามีเทคนิคยังไงเขาถึงสำเร็จ นะคะ หรือว่า เขามีข้อเสนอแนะกับเราไหม ว่าหนูควรจะทำเรื่องนี้สิเรื่องนั้นสิมันมีแนวโน้มที่จะ สำเร็จสูงนะทำเรื่องนี้เนี่ยมีมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเยอะ เราก็จะมีการค้นคว้าได้ง่ายขึ้นไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าเราเพิ่งเคยทำวิจัยในครั้งแรก หรือเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำวิจัยมาก่อน เราควรจะหาทีมในการทำ นะคะ อย่างเช่นลองเข้าไปคุยกับหัวหน้าตึกดูนะคะ การดึงหัวหน้าหอผู้ป่วยหัวหน้าตึกมาเป็นผู้ร่วมผู้ร่วมวิจัยนะคะ ดึงพี่ๆที่เคยจบปริญญาโท หรือมีประสบการณ์ในการทำวิจัยมาร่วมทีม หรือแม้แต่จะเป็นน้องที่เพิ่งจบมาใหม่ก็ได้ เพราะบางทีน้องเนี่ยเราอย่าไปดูถูกนะคะ น้องที่เพิ่งจบมาเนี่ยเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญ นะคะ ในเของการทำโปรแกรมนะคะคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลก็ได้นะหรือเขายังมีไฟมีความ active ในการหาข้อมูลอะไรก็ว่าไปก็ดึงมานะคะในทีมควรจะมีทั้งพี่แล้วก็น้องของเราอยู่ด้วยนะคะแต่เราอาจจะเป็นตัวหลักนะคะเป็นหัวหน้าโครงการ
จากประสบการณ์ว่าดิฉันเนี่ยจะพานักศึกษาออกฝึกงานในรพสตอยู่ตลอดเอ่อทราบทราบรพสตไหมคะก็คือสถานีอนามัยเดิมนั่นเองนะคะถ้าใครคิดภาพไม่ออกว่ารพสตคืออะไรก็คือสถานีอนามัยเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนป้ายหน้าบ้านเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้มันยาวขึ้นนะคะตัวย่อคือรพสตนะจากที่ไปเจอพี่ๆน้องๆที่เป็นพยาบาลชุมชนอยู่ในรพสตต่างๆมาหลายแห่งค่ะบางครั้งพอเราไปเจอสิ่งที่เขาทำแล้วเรามองเห็นประเด็นว่าเฮ้ยอันนี้มันน่าจะพัฒนาได้เราก็ไปสะกิดเขาพี่คะพี่คะเรามาทำสิ่งนี้กันไหมนะนะพี่คะน้องคะเรามานู่นนี่นั่นกันไหมเราก็พยายามชักชวนชวนเชิญตลอดเวลาทอดสะพานให้เขาตลอดเวลาแต่ feedback ที่ได้รับกลับคืนมาคืออะไรคะ โอ้ยพี่จบแค่ตรีอะน้องพี่ทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราคนจบโทก็กลับมาทำเถอะเออปีไหนจบก็ไม่รู้นะคะอันที่สองโอ้ยอย่ามาพูดเรื่องวิจัยกับพี่นะแค่นึกถึงสถิติก็ขนลุกแล้วตอนเรียนมันก็โอ้โหแทบตายยังจะมาหลอกมาหลอนกันอีกเหรออืมนะคะก็เหมือนที่ท่านอาจารย์ดุษฎีบอกว่าร้อยละเป็นไหม ค่าเฉลี่ยหาเป็นไหม เออแค่นั้นก็ทำ อาร์ ทู อาร์ ได้แล้ว คือคุณไม่ได้ทำ thesis เนาะ ไม่ต้องโชว์พาวนักวิจัยไม่ต้องใช้ stat เลิศหรูอะไรมากมาย แค่บวกลบคูณหารเลขง่ายๆเป็นคุณก็ทำ อาร์ ทู อาร์ ได้ หรือ ไม่ต้องใช้เลขเลยไม่ไม่ต้องมีตัวเลขเลยไม่ต้องคิดค่าสถิติเลยก็ทำวิจัย อาร์ ทู อาร์ ได้ วิจัยเชิงคุณภาพไงเยอะแยะไปใช่ไหมคะนะคะ บางคนบอกพอทำทำไปแล้วถ้ามันติดขัดตรงโน้นตรงนี้ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครอ่าบางคนก็บอกโอ้งานประจำเยอะอยู่แล้วจะให้ทำอะไรอีกแค่นี้ฉันก็จะตายแล้วนะทั้งหมดเนี่ยเขามองว่างานวิจัยเป็นเรื่องยากยากลำบากเกินกว่าที่เขาจะทำได้ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมีคำแนะนำว่าเริ่มจากสิ่งที่เราทำค่ะ คุณทำอะไรอยู่ภาระงานคุณมีอะไรบ้างในแต่ละวันคุณทำสิ่งไหนอยู่บ้างมองดูว่าทั้งหมดทั้งมวลที่คุณทำอยู่ทุกๆวันนั้นน่ะมันมีปัญหาอะไรไหม มันมีข้อบกพร่องอะไรไหมหรือมันมีประเด็นไหนที่เราคิดว่าเราจะพัฒนามันให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อีก แล้วก็หยิบสิ่งนั้นมาตั้งเป็นโจทย์ในการทำวิจัยค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นการคิดว่าจะทำอะไรดีกับ อาร์ ทู อาร์ ให้มองสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะอย่ามองไกลตัวอย่ามองปัญหาคนอื่นมองตัวเองเนี่ยแหละค่ะทุกวันทุกวันทุกวันเรารับผิดชอบงานอะไรเราทำบทบาทอะไรแค่ไหน แล้วเราเจอข้อขัดข้องอะไรบ้างเราอยากจะพัฒนาปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้นบ้างนั่นคือสิ่งที่เอามาตั้งเป็นโจทย์ในการทำวิจัยแล้วหาทางแก้ไขปัญหาต่อไปได้นะคะ
เราไปถามความรู้สึกศิษย์เก่ากันดีกว่าค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่านะครับของคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยสยามนะครับมีความประทับใจมากนะครับในการ เยี่ยมชมผลงานน้องๆนะครับได้มีการคิดนวัตกรรมที่หลากหลายแล้วก็มาฟังเรื่องของงานวิจัยนะครับการพยาบาลกับงานวิจัยในประชุมวิชาการครั้งนี้นะครับมีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ น้องๆได้คิดผลงานนวัตกรรมนะครับในการที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกในนอกรั้วมหาลัยนะครับเราก็ต้องยึดหลัก evidence based practice ก็คือการใช้ ข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับในการทำงานครับแล้วก็การมี ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะครับโดยยึดหลักการพยาบาลพื้นฐานด้วยเหมือนกัน
นับว่ากิจกรรมนี้ถือเป็นการให้เพื่อนๆนักศึกษาได้ออกมาแสดงความคิดและการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆให้กับวงการพยาบาลของไทยอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเป็นพยาบาลในอนาคตแล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆและน้องๆได้ค่ะ